อันอันนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะผม ก็ เดี๋ยวค่อยไป อาหารต้องอาหาร อาหารเท่านั้น เออ ชี ชี สุดท้ายก็ต้องนั่งหลังเอา <laughs> ดันรถอ้าว <laughs> ด่าโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวทีวีทีวีก็อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวฮะขนมปัง ขนมปัง ขนมปัง I don't care ฉันไม่ฟังแก แกเป็นใครฉันไม่รู้จักว่าเรามีกระสัง <laughs> ดันรถอะ ดันรถโคตรสุดยอดเลยว่ะ เออไม่มีทีวีใช่ไหมเนี่ย เออปิดประตู I don't care I don't care ทำไมโฟไม่นั่ง แล้วแกก็โคตรเกย์เพราะแกไม่ใส่เสื้อแล้วแกแกใส่กางเกงของฉัน ไอ้ฟอบ ฉันรู้นะหน้าแท้จริงของนายเป็นไง เดี๋ยวโฟมนั่งเออโอ้โห ว่าจะไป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 สวรรค์ ผมขอนอนหลับก่อนนะครับ อืมอืมอืม เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกที หลับแป๊บ โอเคผมตื่นแล้วแป๊บนึงนะ ฮะ ตื่นแล้วมีอะไร <laughs> อ่า โอ้ อะไรวะ ขายบัต เอ้ยอันนี้ขายดีหรือเปล่าเอ้ยไม่ดิอันนี้ขายไม่ดีไม่มันไม่ดีโอ้ shit ไม่มีปืนมีแต่ลูกบอล อันนี้ขายดีแต่มันจะไม่เรา ให้เดา โอเค ติดสารกำลังฆ่ารังสีเรียบร้อย <laughs> น่าจะติดแล้วมั้ง เสียงอะไรวะฮะ <laughs> เสียงอะไรวะนอนต่อดีกว่า อืม ผมตื่นขึ้นมาอีกทีโฟมหายไปไหน อย่าบอกนะว่า โฟมตายแล้วเหรอ โฟมตายแล้วเหรอ อย่าบอกนะโฟมตายแล้ว ดูทรงแล้วโฟมน่าจะตายแล้วนะครับ เดี๋ยว โอ้ จีสัส อุ้ยหิวหิวมีอะไรกินไหมอ่ะ อืมโอ้ ไม่ไม่ไม่เราไม่กินตอนนี้ ไม่จะนั่ง ไป โอ้ โอ้ย อ้าวโดนเหมือนกันอ้าว โฟมมันตายก่อนเพื่อนได้ไงเนี่ย อาวุธอย่างโบลิ่งโบลิ่ง โบลิ่ง อาวุธชั้นดี ที่นะเอ่ออาจจะใช้ยากนิดนึง อันนี้น่าจะอาวุธชั้นดีเหมือนกัน เก็บไว้ด้วย เออ มันมีของอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยฝา เออ ฝา เอ้ย นี่ก็ฝา อืม ไดนาไมต์ไดนาไมต์ อย่าเหอจุดนะ เอาชิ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 เอาเอาตุ้ม ผมนึกว่าเปิดแล้วมันจะไม่เป็นไร แล้วเปิดปุ๊บปุ้ม แตกเป็นเลโก้เลย ของอย่างดี แตกเป็นเลโก้ เพราะเราคนเดียวเลย ไอ้นี่ขายไม่แพง ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องขาย ไม่ต้องขาย ซื้ออะไรล่ะอู้ โอ้ my god แล้วล้อล่ะ โอ้ ล้ออ่ะ มันจบแล้วทุกคน รถคว่ำนั่นเอง ตบมือ สุดยอด รถคว่ำมา